สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเสาร์วันพฤหัส พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านนั่นหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณาจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวนำพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถรถเขาหลายอยู่พี่น้อง ต้องรถหกล้อรถอันนี้เขาหลายอยู่ น่าจะมีงัวหลายที่มือพี่น้องมาพี่น้องมาขับไปบนน้ำกัน ราคางัวมื้อนี้มันจะเป็นยังไงพี่น้อง ถูกหรือ แพงกับ มึงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวเศร้าสี่เพิ่นว่า
ดาวตี้
เศร้าสี่ว่าซั่นสองตัว ถือตัวละสิบสอง
อะไรมาเฉียวกันไรยาบากกระเบ้า โอ้ยอย่าไปว่าหอดพัน
โอ้เขาเจ้าขายต่อกัน
เอาจังซี่เพราะว่าผู้เดียวหกร้อยนั่นคอยให้มาตรฐาน บ่บ่จบจบจบ จบจบเก้าร้อยอ๋อเพิ่นเว้าแล้วฟังในหูนะ เออจบ
เอากำไร
หกร้อยนี่นี่รักเขานั่น
เขาเจ้าขายต่อแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนั่นแหละกี่ตัวกันพวกหัวใจกันเดี๋ยววันหัวใจ
เศร้าสี่หกร้อยบาทเขาเจ้าซื้อขายกัน เป็นงัวเถิกงัวเนื้อพี่น้อง เขาเจ้าซื้อต่อกันแล้ว
ร้อยสองขวดนะครับ ร้อยสองขวดละ
คนขายในตลาดเนี่ยพี่น้อง แม่บอกยังให้เศร้ากับสองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแต่ซื้ออยู่บ่
อะไร
งัวตัวนี้เขาเจ้าซื้อขายกันเศร้าหนึ่งกับสองร้อย
แม่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมไปซื้อมาทั้งแท่งอยู่
มันแพงอยู่บ่ซ้ำนี่เอา
สิบเจ็ดทีนี้
อะไรสิบเจ็ดพอดี
พอดีเขาเอาจริงไรเลย
โอ้เอากำไรต่อไปขายเศร้าเนาะ
สิบแปด
โอ้นี่เนาะ
เศร้าเขาก็ต่อเขาก็รู้เขาตัวเรือครับเป็นกำไรเขาตัวเนาะ
เนาะ เนาะเขาหาเอาหากำไรเนาะ
เออ
โอ้
ซื้อเศร้าเลยก็
เขาเจ้าขายกันในตลาด เศร้ากับสองร้อยแต่ว่าราคานี่แพงแล้ว
ซื้อแพงอยู่ผู้ซื้อ
ผู้ซื้อโอ้ผู้ซื้อนี่แพงคนวะ เออ
แบบผ้าไม่อยากคือคนละสี
เอามันว่า
เพิ่นเพิ่นว่า
สามห้าร้อยสองตัว
โอ้สองตัวนี่ฝาแฝด
สองตัวฝาแฝด
มันแฝดกันได้พี่น้องว่าอะไรก็แฝดแฝดแฝดคนละสี
เออคนละ
สองตัวนี่เศร้าสามห้าร้อย
เออ
โอ้ เนาะ
นิสัยดีเด้
เราตัวว่าเป็นแฝดนิสัยดี
แม่นั่นมันเอาแปดพันมาได้ผม
แม่นยัง
สีขาวนี่นะ
นี่เพิ่นว่ามันเป็นแฝดกันว่าซั่น แต่ว่าหนาคือกันอยู่แต่ว่าสีบ่คือ
เออหน้ากันได้งัวไทยอ่ะนี่
บ่แยกบ่ว่าได้แยกบ่
แยกแยกแยกครับ
อันกล้วยด่างเขาได้กล้วยด่างอัน
อันค่อยด่างนี่อยากได้สิบสอง
โอ้หมื่นสอง
เออ
อันนี้เด้บัดนี่
ตัวนี้อยากได้สิบเอ็ดห้า
โอ้สิบเอ็ดห้าเอากล้วยด่างคือแพงกว่ากัน
อ่า อันเพราะว่าสี่มันบ่มีในตลาด้นี้ร้อยตัวที่มีอยู่ตัวเดียว
โอ มันมันมันสีมันหายากก็เลยแพงแน่ยังหน่อยแพงกว่าตัวนี้พี่น้อง
เออ เออ เออมันแมวสามสี่เพิ่นว่าเป็นมงคล
อ๋อ ราคานี่ต่อได้เนาะส่งส่งไก่บ่ล่ะ
หัวก็คือกัน ได้อยู่เขตสกลแนวนี่แหละ
โอ้ขี่ส่งเขตสกล
เออยับคุณค่ารถเอาไปแล้วไง
เนาะ เพิ่นว่าหยับใส่คารถเอาของห้อยห้อยฝนคนสร้างฟ้าเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ด
พร้อมโทรเข้าได้
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ
โทรก้อนได้ก้อน
ตัวด่างนี่ครับตัวนี้ล่ะ
สั่งก้อนได้ก้อน
เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าตัวด่างนั้นสิบสองตัวนี้สิบเอ็ด นี่ไหม
ในท้องพี่ลูก
โอ้เพิ่นว่ามีลูก เป็นเป็นเป็นงัวไทยเฮานี่เนาะ
ประกัน ไอ้งวดไทย
งัวไทยพี่น้อง
แต่ว่าเป็นป่า
ฮะ
เป็นมันเป็นป่า
เป็นป้า
เออบอกว่าถ้าเป็นยายเลย
โอ้เป็นป้าคือสิเนาะมันมันใหญ่ อันนี้ลูกเพิ่นบ่ตัวนั้น
เออลูกมันเลย
โอ้เลยมีมีลูกอยู่พี่น้อง
แม่เบิ้ลสองเลยลูกมัน
โอ้อันนี้ก็ลูกเพิ่น นี่นี่ลูกเพิ่นแม่นเบิด
ขายไปเลยขายไปเลย
พวกลูกเพิ่นขายเบิดแล้ว
ขายไปเลย
เหลือแต่แม่เพิ่น
เหลือแต่แม่
โอ้แม่เพิ่นนั่นมัน
เออแม่มัน
เท่าใดราคาแม่มันนี่
ราคาหกพัน
หกพัน ราคานี่ห้อง
เออหกพันซื้อดิ
หกพันซื้อนี่บ่มีหลัก
เออ
เพิ่นว่าหกพัน แต่ว่ามันเป็นป้าบ่มันเป็นยายเด้อ
เออ บ่ได้บ่ได้เป็นแม่สาวเด้
เออหกพันราคานี่ต่อได้เนาะ
ตัวได้ครับ
ส่งส่งพร้อมเนาะ
ส่งพร้อม
ของห้อยไล่พี่น้องห้อยไล่ทั้งอัน หน้าหว่าเลยเนาะ
เออทางสิวข้าม
เจ้าสีของข้ามเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หนึ่งเจ็ดสามสามครับ
หนึ่งเจ็ดสามสาม
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นห้องไว้หกพัน แต่ว่ามาต่อเอาพี่น้องมาต่อเอาหกพันเพิ่นว่ามันม่านน่ะดิ เป็นเป็นงัวไทย
ลูกลูกพอดีจองแล้วลูกมัน
งัวเนื้อพี่น้องงัวเถิกเนื้อ
สิบห้า
สิบห้าเนาะ
อันนี้สิบสาม
ตัวนั้นสิบสาม
อ่าอยู่ในรถอยู่ในรถสิบสอง
สิบสองอยู่ในรถ
อืม
เป็นงัวเนื้อเนาะงัวเถิกงัวเนื้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดต้องการจะได้ไปคุ้น ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้แม่นี่เลี้ยงได้บ่หรือเป็นเนื้อคือกัน
ได้ได้ได้เลี้ยง
โอ้งัวลูกแรกเนาะ
เลี้ยงได้
เพิ่นว่าเลี้ยงได้ว่าซั่น มันม่านบ่ได้โตมันเดี๋ยวนี้
ตัวนี้ซื้อ
สิบสามนี่ต่อได้นี่
บ่
หัวหมอปลา
หมอป่าจะได้สิบสามบ่
สามพัน
เพิ่นว่าหมื่นสามพันนี่
ได้ลูกตัวเดียว
ได้ลูกมาตัวนึงแล้ว
ต่อได้มันมือ
ส่งบ่ล่ะบัดนี้
ฮะ
ส่งบ่ล่ะ
ว่ามันตรงว่ามันไก่กันเลย
ส่งไก่ติ อันไก่ทำบ่ได้ส่ง สิบสาม ราคาห้องสิบสามไว้ห้องไว้
ต่อได้มันมือ
ต่อได้เบิดมือสิบสามพี่น้อง บักเถิกนี่เด้สั่น
บางเทิงก็ สิบห้าต่อได้มันมือ
โอ้สิบห้าตัวนี้ ต่อได้เบิดมือพี่น้องห้องหมอป่า เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แปดแปด
แปดแปด
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
หมื่นปลายตัวนี้
เพิ่นว่า สิบสิบสามต่อได้เบิดมือเพิ่นว่าแต่ว่าตัวนั้นสิบห้าบักเทิกกัน เป็นเป็นงัวเนื้อสิบห้า นี่พี่น้อง ตัวอยู่ท้ายรถนั่นสิบสองคือเครื่องรถโอ้เครื่องรถฝุ่น ฝุ่นมันนั่นเท่าตัวนั้นเขาเงาแล้วเครื่องรถมันอยู่ไกลอยู่ สักเนาะ หอยสักงิวดอน แม่ลูกเป็นงัวไทย
วัวไทยลูก
โอ้ลูกแม่อย่างดีเนาะมันได้ลูกจักตัวนี่
ก็ประมาณสามตัวแหละครับ
โอ้ลูกสามเนาะ
ครับ
เป็นว่าลูกสามราคาหลายไปเลยห้องไว้
ราคาเอิ้นสิบสี่ครับ
หมื่นสี่พันเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง
ลดได้เล็กน้อยครับ
เป็นว่าลดได้เล็กน้อยว่าสันหมื่นสี่ เป็นงัวไทยแล้วอันอันเถิกนี่ก็แม่นบ่
ตัวนั้นครับ
ตัวนี้บ่
ครับเก้าพันห้าครับ
โอ้เก้าพันหาเนาะ นี่พี่น้องงัวเนื้อเก้าพันหาราคาต่อรองได้เนาะ ของห้อยซักเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสองหนึ่งหนึ่งสี่หกหกสองแปดครับ
เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัว
นิ้วดอนเมืองครับ
อยู่ดอนเมืองนี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมึงเอาแล้วเพิ่นพี่น้อง ก้อยถึกแห้งถึกปานน้ำ
เขาฆ่าตายหมดวันนี้ขาย
โอ้ พ่อค้ายันตายบ่อยู่บ่ติ
จะง่วงง่วงผมเป็นเศร้า
เพิ่นว่างัวมันถึกพ่อค้าตายเบิดแล้วว่าซั่น
ขายออกบ่ได้กับไปซื้อบ่ได้
เนาะ
มันมันเลี้ยงบ่ได้
บ่
หญ้ามันไม่หญ้ากิน
หญ้าบ่มีบ่หญ้าบ่มีไปเอาพุ่นแล้วน้ำผมพุ่นหลายอยู่หญ้าไปเอาเด้อ
แม่ก็ให้พ่อแม่แล้วไหวแล้ว
บ่ โอ้เมียให้
เมื่อเกี่ยวหญ้า
อายุจำนั้นฮะ
ควายอันนี้งัวเถิกงัวเถิกหรืองัวแม่น่ะ ตัวแม่หรือเถิกของไผล่ะนี่
ห้อยนี่แหละ
ของเจ้าติ
ห้อยต้ม
โอ้ยหอยต้มจักบาท
หกพันค่ะ
หกพัน
บ่ได้ค่ะ
หกพันเพิ่นว่าเป็น งัวเหลี่งัวแม่ เพิ่นจะได้หกพัน
ไปกระดูกแล้ว
ห้องไว้หกพัน
กระดูกแล้ว
เป็นงัวเหลี่งัวแม่ ราคาหกพันเพิ่นว่าอันแม่นางนี่เด้สัน
สิบสี่ค่ะ
หมื่นสี่พัน แม่สาวพี่น้องสูงเท่าไหร่ฮะ ร้อยสามสิบเนาะประมาณนี้เนาะ
แมน
เท่าไหร่ราคาตัวนี้
หนึ่งหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พันอันพูดนี่ได้บ่เนี่ยห้องห้องบ่มีมีแค่มีแค่สองตัวเลยเนาะ
เหลือสองตัว
ของหอยต้มเยอะสองตัวพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
ศูนย์สี่สองแปด
ศูนย์สี่สองแปดพี่น้อง เป็นแม่นางแม่นางพี่น้อง ลูกเขา แม่ก็ลูกคือกัน
ตัวน้อยนี่ ของเพื่อน ของเจ้าบอก
แม่ลูก นี่ว่าเจ้าของบ่อยู่
ห้องสิบแปด
แม่ลูกนี่บ่
อันตาทงตาทง
ห้อยท่งไส้ทักบาทแล้วนี่
สิบแปด
แม่ลูกนี่นะ
สองตัวที่แปด
โอ้สองตัวนี่แม่ลูกสิบแปด ลูกตัวเถิก แม่งัวไทยพี่น้อง ราคาสิบแปด
สิบแปด
ราคาต่อรองเลยเนาะหอยทงเนาะ สิบแปดบ่มันได้ลูกจักตัวเหรอ
มันได้ลูกหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สามตัวสาม
โอ้ลูกสามตัวเนาะ เออ ราคาสิบแปดสิบแปด เพิ่นห้องสิบแปดของเพิ่นนั่นละ
เจ้าของเพื่อนนะ
เขาท่องนั่นละ
เราซื้อทองบ่
เออสิบแปดเพิ่นว่า เราบ่เข้าใจเราคาดตัวนั้นอยู่ สิบแปดเพิ่นห้องไว้สิบแปด เออ
ผู้ประกันสองหรอครับ
เนาะลูกเพิกอย่างดี เพิ่นซื้อกันในตลาดนี่แหละพี่น้อง
สิบหกพันครับ
เนาะซื้อหกพันนะเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกนี่เพิ่นซื้อหกพันสิบหกหมื่นหกพันพี่น้อง ช่วงนี้ราคางัวก็พอซื้อเลี้ยงเนาะ พอซื้อเลี้ยงสำหรับผู้ใดอยากได้
อะไรแม่ได้ลูกได้ลูกพันแม่กับสิบสามพัน
เนาะ แม่นั่นสิบสามลูกนี่สามพันก็เป็นสิบหก แต่ว่าราคาซื้อแล้ว คุณผู้อยากได้มีกำไรขายเนาะ
ครับ
แต่ว่าหันบ่มีเบอร์คือเก่าเนาะ
มีอยู่ครับ
บ่มีเบอร์อยู่มือนี่มีเนาะ
มีอยู่
เบอร์ ศูนย์หยัง
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
สองหก เจ็ดโอ้สองหกสามเจ็ด
สองหกสามเจ็ดเนาะห้อยหยังซื้อ
ซื้อสักครับ
ห้อยสักเนาะนี่พี่น้อง แม่ลูกนี่ต้นทุนเพิ่นมาสิบหก อันให้กำไรก็เท่าใดก็เพิ่นเกิดต้องคุยกันพี่น้องถ้าผู้ใด สนใจก็โทรมาคุยเพิ่นเพิ่นซื้ออยู่ในตลาดนี่ล่ะ สิบหก แต่ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ของแท้ ห้อยเพชรว่าของแท้ว่า
พระเจ้าว่าขับไปเลยครับเอ๊ะ
โอ้มันได้ลูกจักตัวล่ะ
งัวสองลูกครับ
งัวสองลูก
ไปเห็นไปกับเจ้าเลยแม่
แต่ว่านี่ทับแล้วเรียบร้อยเนาะ
ครับ
สูง สูงเท่าใดนี่ฮะ
ว่ายมันลอยลอยสี่
เกือบร้อยสี่ เท่าใดราคาเพิ่นน่ะ ห้องไว้
โอ้ห้องสิบแปดห้าร้อย
โอ้สิบแปดห้าร้อย
จังหวัดสกลที่ส่ง
โอ้ได้เฉียดสะกดนี่ส่งฟรีสิบแปดห้าร้อย ราคานี่ราคาห้องเนาะ ราคาขายบ่แมนเด้อพี่น้องเด้อราคาห้องให้ต่อเพิ่นว่า ต่อยังต่อรองได้อีกหลายอยู่เนาะ ห้องห้อยห้อยเพชรเด้อเนาะ
ห้อยเพชรอากาศ
ห้อยเพชรอากาศเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหนึ่งสี่หก
เจ็ดหนึ่งสี่หก
หนึ่งสามสี่ครับผม
หนึ่งสามสี่เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นห้องไว้ซื้อๆได้ราคานี่ราคาขายเพิ่นยังมีหมูรถอีกอยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แม่เดียวแม่บักสูง มันได้ลูกจักตัวละโก้นี่
สามครับ
โอ้ลูกสามพันอ่ะเนาะ ให้ทองมีอีกบ่นี่
คิดว่า มีเขาว่าสม
เขาว่าสมเนาะ เพิ่นว่าเขาว่าสมแล้วเด้อพี่น้องเด้อเขาว่า งัวมันสูงร้อยสี่สิบกว่าเนาะ อืมราคาเท่าไหร่ก็ สองหมื่นแปดพี่น้อง เพิ่นว่าเขาว่าสมเรียบร้อยแล้วว่าซั่น ราคาสองหมื่นแปด ราคาต่อรองได้นี่พี่น้อง เศร้าแปด มันเคยได้ลูกมาละ ราคานี่ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดห้อยโก้พังโคนพี่น้อง เศร้าแปดราคาห้องไว้ซื้อได้พี่น้องเด้อ ต่อเอาพี่น้องต่อรองเอาห้องหลายขายถือก็มีเด้ ว่าแถมบักเห็บว่าสันซื้อนี่พี่น้อง แม่นางน้อยอย่างดีต่อ บักเห็บ บักเห็บก็หลายพอเด้อ จักบาทตาราคามัน โอ้อยากได้หกพัน เขาเลี้ยงให้หลายไปแล้ว โอ้รา ใกล้กันละตัวราคานี่เนาะ แต่ว่ามันแน่แถมคือบักเห็บพี่น้องโอ้ยบักเห็บพี่เลิกไหม น้ำข้อน้ำข้างไม่แต่บักเห็บ อยากได้หกพัน เนาะ ราคาเอาบักเห็บมานับเนาะ ตัวละบาทบ่ โอ้มันสิเป็นหมื่นเลย เป็นหมื่นเตือนอยู่นี่ไล่บักเห็บใส่ โอ้เสียยาแล้วไปละตานี่ ย่างไปเสียเอาเนาะ โอ้ยจะค่ายาอีกหรือเปล่าเนาะค่ายาก็สองสามร้อยนี่ละ นี่พี่น้องเก็บสองร้อยเนาะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้หาพันหาแล้ว เออห้อยพอเลี้ยงเหมาเพิ่นให้หาพันหาแล้ว อืม เพิ่นยังต่อรองราคากันด้วยพี่น้อง
พันสามซื้อนี่
แปดพันซื้อๆได้พี่น้องเนาะพันสาม
พันสามแปดพันสอง
เนาะ
แปดพันแล้ว
ของเจ้าบ่
ว่านี่ของมีเสียงไง
โอ้ของเพิ่นของเขาเจ้า
หูยาวครับนี่หูยาว
โอ้
บอกให้เขาเจ้าฟังเนี่ย
นี่พี่น้อง
หู
หัวหูยาวนี่มันบ่เป็นราคาเลยเพิ่นว่า นี่พี่น้อง สาเหตุมันที่มันนั่นจะถูก แปดพันสาม นี่เขาเจ้าให้กันอยู่นี่ เขาเจ้าตีหูมันพี่น้องเห็นบ่ คันเลี้ยงเขาต้องเบิ่งเด้ผู้ผู้ใดสิไปซื้องัวเลี้ยงให้เราเบิ่งหูมานำคันหูแนวนี้น่ะมันราคาบ่แพง เขาเจ้าว่าต้องเฮ็ดหูสั้นๆหาหูสั้นๆมาเลี้ยง พวกนี้เพิ่นแปดพันสาม ถ้าเป็นหูสั้นมันสิเป็นหมื่นอยู่พี่น้อง
มันมันดีว่าน่ะแต่ว่าหามันเป็นไรราคาเจ๋ว
ขาก็บ่ค่อยดีหูก็บ่ค่อยดีมันมีตำหนิมันเลยราคาถูกมันบ่แม่นว่างัวมันถูกงัวมันมีตำหนิ มันมีหม่องเขาเจ้าตีมันเลยถูกพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยง อืมงัวเลี้ยงบักเถิกนี่แม่นบ่นี่ โอ้งัวเนื้อก็มีพี่น้องเท่าใดบักเถิกนี่
สิบหกห้า
เพิ่นว่าสิบหกห้าพี่น้องหมื่นหกพันห้าร้อย งัวเถิกสูงก็ร้อยสามสิบกว่าเลยเนาะ ความสูงมัน ตัวนี้เดี๋ยวบาทตัวนี้แม่
ตัวนี้หมื่นสาม
ตัวนี้หมื่นสามพี่น้องราคาหมื่น เป็นแม่นางพี่น้องแม่นางหน่อย ราคาหมื่นสาม แม่นั่นเดี๋ยวบัด ของเฮาบ่
มาแม่ตัวนี้
แม่นี่เนาะ
หมื่นหก
อันนี้หมื่นหกห้าร้อยแยกลูกมาเนาะ แม่แยกลูกพี่น้อง หมื่นหกพันห้าร้อยสมแล้วไปเหรอ
ยังบริจิต
ยังบ่ติดเนาะ
ตัวนั้นแม่นะสามตัวนั้นแม่
โอ้นั่นเนาะ
ตัวนี้ก็สิบหก
นี่สิบหกหาคือกันแม่นี่นี่แม่สาวแม่สาวพี่น้อง แม่นาง
แม่น่าก็ติดแล้วตัวนั้น
แม่ขาวนี่
ผสมแล้วตัวนี้
โอ้แม่ขาวนี่สมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ราคาสิบหกหาคือกัน นี่พี่น้อง แม่ขาวนี่สิบหกหาแม่ฝากกันไปแม่น้องเฮาบ่ ตัวนี้มือนี่ตัวนี้สิบหกนี่พี่น้องหมื่นหกพัน อันนี้ก็แม่นางคือกันพี่น้อง แม่นางแม่สาวหมื่นหกพันเพิ่นว่า ราคาหมื่นหกพันมีเท่านี้เนาะเนาะ บ่เท่านี้บ่มีอยู่
โอ้ยยังไม่ไม่
โอ้ฟังพี่ก็มีนี่แม่ลูกแม่ลูก
สองหมื่นสอง
โอ้แม่ลูกนี่สองหมื่นสองพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ยังดีตัวนี้ โอ้ลูกแม่พี่น้องลูกแม่ ราคาสองหมื่นสองลูกจักตัวเลยฮะ โอ้เป็นงัวลูกแรก ราคาสองหมื่นสองเนาะ ราคาต่อรองได้อันพวกเถิกนี่แม่นบ่ข้างหลังนี่
คือเราพวกกับแม่ได้ผม
ฮะ
บีบัตเตอร์ผม
อยู่ข้างรถพุ่นน่ะ
เออมันอยากตื่นแล้วหรือบอลง
โอ้ปีเตอร์ก็มีเทิงรถพี่น้องมาจำไปเบิ่ง
สองหมื่น
ของพอของห้อยหยังห้อยปุ้งเนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เก้าห้าแปดสี่
เก้าห้าแปดสี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ผู้ใดสนใจก็โทรมาปีเตอร์ราคาเท่าไหร่ ห้องไว้ โอ้สิบเก้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมีปีเตอร์เทิงรถตัวแม่บ่ โอ้ของปีปัตเตอร์ก็มีพี่น้อง เพิ่นเอาไว้เทิงรถพี่ เพิ่นว่าราคาสิบเก้าว่าซั่น มันหาอยู่ในรถ ของพ่อปุ่งเบอร์เมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง ปีปัตเตอร์ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อพาเบิ่งก่อนราคามีผู้มากสนใจ ปีปัตเตอร์เพิ่นว่า ของห้อยปุ่งพี่น้อง นี่ นี่นี่พี่น้องปีปัตเตอร์ ราคาสิบเก้าเพิ่นห้องไว้ราคาต่อรองได้อยู่ แต่ว่าข้างรถผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ อนาคตพอพันว่าซั่น สี่เอ็ดห้าร้อยเนาะลูกบักหยังนี่ลูกบักหยังนี่
ลูกบอก
ปีศาจแดงโอ้ปีศาจแดง เป็นพอพันได้เนาะ เท่าไดก็ราคา
สิบเอ็ดห้าร้อยครับต่อจากหน่อย
สิบเอ็ดห้าร้อยต่อได้จักหน่อยเนาะมาจากตัวมือนี่
ห้าสอง
ให้อีกตัวนึง ตัวนี้นะสิบเอ็ดห้าร้อย ตัวนี้เพิ่นห้องไว้เศร้าสาม มันได้ลูกจักตัวแล้ว ฮะ ลูกเดียวบ่
ลูกเดียว
เพิ่นว่าได้ลูกเดียวเบิ่งบักเขามัน สูงร้อยสี่พุ่นเนาะ ตำหนิบ่มีบ่หรือมีอยู่
บ่มีกันครับ
เพิ่นว่าบ่มีตำหนิ เท่าใดก็ราคาเพิ่นนั่น โอ้สองหมื่นสามพี่น้องเดี๋ยวก็ได้พี่น้องเด้อเบิ่งมันข้างมันแคบ อืมงามสูงไงพี่น้อง สองหมื่นสามราคาต่อรองได้ส่งบ่นี่ ส่งได้จักโลร้อยพุ่นบ่ ร้อยก็ได้ห้อยห้อยยังห้อยย่อย
ห้อยย้อยตะห้อยครับ
ย่อยเต่างอยเบอร์ติดต่อครับเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หกสาม
สี่หกสาม
หนึ่งหกห้าสาม
หนึ่ง
หนึ่งหกห้าสาม
เออหนึ่งหกห้าสามห้อยย่อยเต่างอยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องเพิ่นส่งถึงที่ได้เพิ่นว่า สงสัยมาออกลูกอยู่นี่เห็นห้อยเฟื่องอยู่ ใช่ลูกมันห้อยไหนทั้งเจ้าบ่ มันออกลูกอยู่นี่บ่
โอ้จะเฮือนบุแล้ว
โอ้ออกมาแต่เฮือนพุ่น โอ้นึกว่ามันออกอยู่นี่บ่แม่นโอ้ยลูกใหญ่นะตัวนี้ลูกเถิก ลูกได้อาทิตย์หนึงแล้ว เนาะลูกเถิกอย่างดี ไม่ได้ลูกจักตัวเลยแม่นี่ ลูกตัวที่สามยืนนี่เนาะ นี่พี่น้องลูกตัวที่สาม แม่นี่สูงร้อยเท่าไรแม่ร้อยเท่าไร
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่ลูกสามพี่น้อง หูกระทบนิดนึงเนาะ ราคาเท่าไรบัดนี้
เศร้าสาม
โอ้สองหมื่นสามพี่น้อง สองหมื่นสาม ราคาต่อรองได้พร้อมส่งเนาะ เศร้าสามเด้อพี่น้องเด้อต่อเอาของอ่อนห้อยในห้อยในเนาะดูหมอกไฟเนาะ
ผม
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งหกหนึ่ง
สี่หนึ่งหกหนึ่ง
สี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่ห้อยในดงหมากไฟพี่น้อง งัวเล่ งัวเล่สายขุน งัวเถิก ยังมาได้ทายเขียว แต่ว่าขุนได้ได้พี่น้องขุนได้อยู่ งัวเล่ เท่าไหร่ก็ราคามัน ราคาห้องไว้เนาะ เพิ่นห้องไว้สองหมื่นสองพันพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ขุนก็จังโทรมาสอบถามเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้อง เศร้าสองเพิ่นว่าเป็นงัวเล่ ราคานี่ต่อได้เนาะ ของพ่อหยังล่ะ พ่อสีเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์แปดหก ศูนย์เก้าสี่ หกสี่สองศูนย์พ่อสีอยู่บ้านไหนเนาะ บ้านน้อยหัวผู้บ่ หัวหัวหน่อยบ้านน้อยหัวคู่พี่น้อง เป็นงัวเล่งัวขุน ผู้ใดสนใจอยากได้เขาคอกขุนก็โทรมาด้วยพี่น้องเด้อ มาต่อเอาพี่น้องเพิ่นห้องเช่าสอง แต่ว่าต่อเอาห้องหลาย ห้องห้องหลายขายถือกระบืดพี่น้องต่อเอาโลด
สามร้อยนี่
เออลากไปลากไปโฆษณาไปนำ
ใจดีคือเจ้าของ
นิสัยดีคือเจ้าของ เออ
หมื่นเอ็ด
เออเขาเจ้าบ่หก
หัวหัวหน้าผากผมสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ถูกไปหาเขาเจ้าข้างในพุ่น
อ่า
พุ่นเขาห้องใส่ละห้าพันนั่น
หัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ถูกไป งัวด่างกล้วยด่าง <laughs> เออ
อ้างัวป่านนี้กูซื้อก็ไม่ได้งัวแล้วครับ
ถูกตัวได้จักบาทเหรอ ห้องไว้
พันห้า
โอ้เก้าพันหาราคาเดียวกัน
แมน
สองตัวนี่พี่น้อง เป็นงัวเถกเอาไปขุนด้วยพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นว่าขุนได้อยู่ดิ เก้าพันหา ราคาต่อรองได้เนาะตาเนาะ ของพ่อยังเหรอฮะ พ่อยังก็ พ่อสิทธิ์เนาะ มีเบอร์โทรศัพท์บ่เนาะ ศูนย์ยังล่ะพ่อสิทธิ์ เบอร์เขาเบอร์ยังล่ะ ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าห้า
ยังก็
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
แปด แปดศูนย์
แปดศูนย์ห้าหนึ่งเนาะห้อยสิทธิ์ห้อยพ่อสิทธิ์พี่น้อง เพิ่นว่าตัวละเก้าพันหาว่าซั่นเพิ่งสองนี่ล่ะ ราคาต่อรองได้อยู่เป็นง้อเถิกง้อขุน ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ง้อเถิกง้อขุนสายขุนพี่น้อง ราคาห้องต่อรองเอา
ตู้กี่ไร่แล้วบัดรถเจ้าเบิดมันยางหัวไว้
เล่นไก่ได้ติ
ปะ
ครับครับ
เออ หักพิงหักพิงเปลี่ยนให้เราไหมเนี่ย เปลี่ยนให้เรา
เปลี่ยนกัน
เออ
ก็ไปเศร้าคือกัน
ว่าฉันแล้วเก่าขึ้นเลยครับมึงเด้อ
เส้นไว้ก็ได้มันบ่
คนตลาดเฮาอยู่
คนให้เส้นอยู่บ่ได้ยาก
ให้เฮานั่นเอาไปเลี้ยงมันมีกำไรเจ้าไปก็เจ้ามีกำไรก็เจ้าขาย
ขายขึ้นน่ะก็ได้เนาะ
ขายแล้ว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเลีกเลีกเลีก โอ้ลากขอนไปละบาดนี่ลากไปแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งสายกันเด้อหนีเด้อหนีเด้อ เลีกไปแล้ว โอ้ มันมันง้อห่างฝนบ่นั่น กล้วยดังแม่ โอ้ยมันตื่นเจ้าของเนี่ยนั่นน่ะ ห่างฝน โอ้ยตายเสือบาดหนึ่งว่ามันตื่นขอนเจ้าแก้วขอนออก มันมันเป็นมันหยอกมันตื่นขอน โอ้ยงัวตื่นขอนลากขอนมาบาดใครบ่เหยียบคนได้เสียกันคนนี้นี่ ไม่วัวได้หยอกมันตื่นขอน
ขอนกิ้งขอน
ขอนติ่งมันตื่นขอน โอ้ยตื่นขอนพี่น้องแต่ใครบ่เหยียบคนเมื่อกี้นี่ เจ้าของมาอยู่พี่ไว้เอาขอนนี้ โอ้ยนี่พี่น้องมันตื่นเนี่ยมันลากแลนมันก็ว่ามันงูเห่าเนาะมันก็ตื่นตัว นี่แหละพี่น้องอีเอ็น
เยื่อนย่านคน
อีกล้วยด่างตื่นแล้วบาด กล้วยด่างอีกล้วยด่างแลนเมื่อกี้สิบเอ็ดลงราคาละบาทนี่
เจ้าบ่เอาเจ้าบ่ได้หัวเมือดอก
พะโวเพเว สิบเอ็ด หลังจากมันตื่นขอนลงราคาเลยบาทนี่ เอามันคืออะไร เอาว่าถามมันไล่คนดิ
ว่าได้ไก่ สิบเอ็ดสิบเอ็ดพี่น้องจับได้บายได้นี่แหละ
จับได้ใบได้แล้ววะ
ปีเขาเอิ้นนี่ปี
เอาไปมัดใส่ขอนเนาะมัน
เขาเอิ้นว่าบามันไทยใหญ่
เออขอนตื่นขอนไล่ขอนไล่เจ้าของ
อันนี้บามันไทยใหญ่ นี่ก็บ่ได้จับได้บายได้เลยคันเจ้าของ
เอาแบบนี้บ่ได้บ่เฮ้ย
เออ
อ่า
เอาแบบนี้บ่ได้บ่
เอาแบบไหนเราลูก
ลูกได้คำได้ปี
บ่คำดอกเฮ้ย
บ่ต้องค้ำมันเนาะ
เอาว่าแปดพัน
แปดพันขายบ่แล้ววะ
วันแม่กวน บ่ได้เด้อ ห้ามให้จะแปดตัวเด้อ
เออรับผิดชอบเด้อเพิ่นว่า
พันเดียวผลผล
คือ สัว
เอ้าเข้าบ่จักกู้หัวเด้อหวยเอามาแม่
ว่าถูกเจ้าบาลนัดนี่ เท่าไรราคาเพิ่น
คนขายอยู่ว่านี่อยากได้เศร้าสามครับ
โอ้เศร้าสามพี่น้องโอ้บักใหญ่เลยพี่น้องค่อยงัวถูก สูงร้อยเกือบร้อยสี่บ่ร้อยสี่เพิ่นบ่ ราคาสองหมื่นสาม ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาหาหอยนัดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
ศูนย์ครับผม
สองสามห้าศูนย์เนาะนี่พี่น้อง ราคาต่อรองได้พี่น้องราคายังต่อรองได้ เพิ่นว่าสองหมื่นสามบ่ นี่ล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่นางพี่น้องงัวเลี้ยงเนาะสนเข้าใหม่พี่น้อง
สนเข้าไหม
แม่สาว เพิ่นแห้งเข้ามันใหม่มันก็เลยยังบ่ทันได้เป็นเข้าเนาะ ถ้าได้เป็นเข้า มันเสียของขามัน ไปละ มันแทงเข้าใหม่พี่น้องมันลดมันลดยังบ่ได้เป็นเข้า
แทงเข้าไหมแทง เออ
เป็นแม่นางงามอยู่เด้พี่น้องสูงดีอยู่เด้ เสียของขามันจะบ่ล้มบ่โอ้พอดีฟื้นมาแล้ว นี่พี่น้อง
ยืนงามๆด้วยยืนงามๆด้วย
เนาะยืนดีๆดีละเรื่องเชียงด้วย มันเสียของขามันมันแทงเข้าใหม่พี่น้องท้ายสูงดีอยู่ ว่าสีจำปาเนาะสีจำปาแม่นาง สูงร้อยสามสิบกว่าพุ่นนี่เนาะ
งามยาวหน้าตาดี
เท่าใดราคาห้องไว้
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องยังผสมเนาะ
ยังยังยัง
ยังผสมพี่น้องแม่นาง หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยราคาต่อรองได้ส่งบ่นี่
ครับส่งครับคันบ่ไก่ครับบ่ไก่ครับ
ส่งจากโล บ่ไก่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าบ่ไก่ว่าซั่นอันใช้อีกแม่หนึ่ง
นี่ครับแม่แดง
โอ้แม่แดงนี่แม่แยกลูกมาเนาะ
แม่ท้องแล้วครับท้องแล้วท้องแล้ว
โอ้ท้องแล้วเนาะ
ครับครับท้องแล้ว
ได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสามตัวครับ
ลูกสามแล้วพี่น้องสีแดงสีแดงพี่น้องสูงร้อยสามสิบบวก
แดงเข้ม
เนาะความสูงร้อย ประมาณร้อยสามพี่น้อง ลูกจักตัวก็ ลูก
หกพันห้าร้อย
ลูกสองพันลูกลูกจักตัว
ลูกสามตัวครับ
ลูกสามในห้องนี่มีลูก
ครับครับครับ
ราคาหมื่น
หกพันห้าร้อย
หมื่นหกพันห้าร้อย
ครับเปิดไว้
ราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อรองได้พี่น้องอันนี้ก็
แดงเข้ม
อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่
เออ
ตัวนี้ราคาอะไร
แม่นี่เปิดไว้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอันนี้หมื่นหกพันห้าร้อยเนาะ
ครับยี่แดงเนี่ยหมื่นหกพันห้าร้อยต่อรองได้ครับต่อรองได้
ราคาต่อรองได้พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้า
ห้าสามห้าเจ็ด
แล้วก็
ห้าสามห้าเจ็ด
ห้าสามห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง แต่ว่ามันเดี๋ยวว่างัวข้างหลังอย่ามันงัวมันต่ำ